วิธีขยายพันธุ์กวักมรกตให้โตเร็วๆนะคะ มาดูวิธีของเรานะคะ ซึ่งกวักมรกตนะคะเพื่อนๆเขาก็มีวิธีขยายพันธุ์อยู่เยอะนะคะ อาจจะใช้ใบนะคะ เอาไปปักชำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลำต้นของเขานะคะ หั่นเป็นชิ้นๆก็สามารถนำไปปักชำได้นะคะ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ การวางใบหรือการชำน้ำชำใบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะโตช้ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กว่ามันจะเป็นหัวกลมๆนะคะ กว่าจะมีหน่อออกมาใช้เวลาหลายเดือนเลยนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เลยเพื่อนๆเร็วดีนะคะ ตัดมาเป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาปักชำในน้ำนะคะ ใช้วางประดับได้ด้วยนะคะ แล้วก็รอให้มันมีรากนะคะ เราก็สามารถนำลงไปปลูกได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกิ่งที่เราแช่ทิ้งไว้ในน้ำนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรากออกมาแบบนี้นะคะ พอรากออกมาเยอะๆเราก็สามารถนำไปลงปลูกในดินนะคะ หรือว่าจะแช่ในน้ำต่อก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะปลูกในน้ำเพื่อวางในบ้านในห้องนอนหรือว่าที่ออฟฟิศนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆโกยาวกรีนบูทนะคะ ตัวนี้เขาเป็นอาหารพืชทางใบนะคะ ช่วงเวลาที่เขายังไม่มีรากเนี่ยสามารถกินอาหารทางใบได้ ก็จัดตัวนี้ไปเลยนะคะ ครึ่งช้อนชาเนี่ยผสมน้ำได้ถึง สิบ ลิตรเลยนะคะ ถ้าเราใช้ฟอกกี้ก็ลดอัตราส่วนลงมานะคะ ฉีดพ่นทางใบแบบนี้นะคะ พืชจะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะคะ เร่งรากกระชากดอกกระชากใบนะคะ ขยายลำต้นให้ใหญ่อบอ้วนสมบูรณ์แข็งแรง ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ เป็นอินทรีย์ไม่มีสารตกค้าง มีธาตุอาหารเสริมที่พืชต้องการทั้งหมดเนี่ยสิบเก้า ชนิดเลยนะคะ โกยาวกรีนบูทอาหารเสริมพืชทางใบมีพิกัดให้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนะคะ